สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ถามเป็นภาษา norsk ว่า Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้คือวันที่ 24 เดือนกรกฎาคม ปี 2021 เราพูดเป็นภาษา norsk ว่า I dag er det 24. Juli 2021. 24. Juli 2021. 24. Juli 2021 หรือเราพูดอีกแบบหนึ่งได้ว่า I dag er det 24. I sjuende 21. 24. I sjuende 21. 24. I sjuende 21 คลิปนี้มีใครคล่องปากบ้างหรือยังคะ ตัวนี้ตัว L นะคะ ก็ครูทำหางมันหายเดี๋ยวจะเติมนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนภาษานอชไปด้วยกัน แล้วก็ใช้เวลาว่างให้อยู่กับครอบครัว ใช้เวลาว่างพักผ่อนให้เต็มที่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ วันนี้ครูมีเทนะคะ เท น้ำผึ้งมะนาว <laughs> ร้อนนะคะ อัดคลิปไปแล้วก็โดดไป ยังไงเจอกันในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุข พรุ่งนี้เรามาเรียนต่อนะคะ สวัสดีค่ะ